สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต้าจะมาทำเค้กเงินสดนะคะ เป็นการทำเค้กเงินสดครั้งแรกของต้าเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูกันว่ามันจะออกมาสวยหรือเปล่านะคะ อุปกรณ์ของเราอยู่ด้านหลังเตรียมไว้แล้วค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ทั้งหมดของเรานะคะ มีตามนี้เลยจ้า เตรียมอุปกรณ์ให้ครบนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือธนบัตรนะคะ เห็นใหม่ๆแบบนี้แลกที่ธนาคารได้เลยจ้า มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยเราก็วัดกระดาษแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ ให้ได้ขนาดเท่ากับเงินสดนะคะ เพื่อเราจะนำมาม้วนกับโฟมนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะใช้กระดาษที่เราตัดนี้นะคะ เพื่อใช้คลิปหนีบเงินสดและก็หนีบกระดาษเป็นที่ยึด สำหรับตัวเค้กที่เป็นเงินสดนะคะ ทุกคนค่ะ ตัดให้ขนาดพอดีนะคะ เวลามาม้วนใส่โฟมมันก็จะพอดีเลยค่ะ นี่เลย ใช้สกอตเทปติดกระดาษกับโฟมเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อยึดให้มันแน่นนะคะ เรียบร้อยเป็น1ชิ้นค่ะ ชิ้นที่2ก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้สกอตเทปยึดติดให้เรียบร้อยให้แน่นเลยนะคะ ไปที่ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ นั่นก็คือนำเงินสดนะคะ มาม้วนม้วนนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เอาคลิปเสียบกระดาษนะคะ เสียบไปที่เงินที่เราม้วนนะคะ เพื่อยึดไม่ให้มันคลายนะคะ นี่เลยจ้า ขนาดนะคะก็ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ ถ้าเอาขนาดเล็กเราก็ใช้เงินเยอะ ถ้าม้วนขนาดใหญ่เราก็ใช้เงินน้อยนะคะ อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ทำเลยจ้า ม้วนเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเสียบเงินสดเข้ากับกระดาษโฟมที่เราเตรียมไว้นะคะ ตัวนี้ไม่ยากเลยค่ะ นำเงินที่เราม้วนค่ะ มาเสียบเสียบเสียบนะคะ เรียงเป็นแถวต่อกันแบบนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ก็คือนำคลิปด้านคลิปข้างในอะค่ะ ที่เราเสียบกับเงินสดมาเสียบเสียบเสียบแบบนี้ได้เลยจ้า ชิ้นสุดท้ายอาจจะไม่พอดีนะคะ เราเสียบเข้าไปแล้วเราก็ไปจัดเรียงให้สวยงามค่ะทุกคนค่ะ จัดเรียงให้สวยงามนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือชั้นที่1นะคะ ก็สวยอยู่นะ ต่อมาเรามาทำชั้นที่2กันเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมเสียบเสียบเสียบเข้าไปค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ทุกคนค่ะ ให้มันออกมาสวยงามจ้า เสียบเรียงเป็นแถวนะคะ ให้เต็มกับโฟมที่เราเตรียมมาจะจัดเรียงให้สวยงามนะคะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งชั้นค่ะ เอามาวางซ้อนกันดูนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปตกแต่งกันนะคะ ขั้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับไอเดียของแต่ละคนเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ตกแต่งให้สวยงามได้เลยค่ะ ของต้าก็จะใช้เป็นผ้าริบบิ้นนะคะ ที่มีคำว่า Happy Birthday ผูกโบนะคะ ทั้งสองชั้น แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้นิดหน่อย มีป้ายอะคริลิก ตามอายุของเจ้าของวันเกิดนะคะ ทุกคนค่ะแล้วแต่เราว่าจะตกแต่งยังไงเลย ก่อนที่ต้าจะมาทำเองแบบนี้ก็ตอนแรกว่าจะไปจ้างเขาทำเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ ทักเข้าไปถามที่ร้านค่ะ เค้ก2ชั้นนะคะ ใช้ธนบัตรนะคะ 50 ถึง 100 ใบ เฉพาะค่าจัดทำ 1,700 บาทนะคะทุกคนไม่รวมเงินสดที่เราจะใช้ในการทำเค้กค่ะทุกคนราคาแอบแรงอยู่ พอรู้ราคาแล้วก็เลยตัดสินใจทำเองดีกว่า ได้ทั้งความภูมิใจและได้ทั้งความประหยัดเงินเรานะคะทุกคน มันก็สวยสำหรับเรานะคะทุกคนค่ะ ตกแต่งไปค่ะ เราได้ความภูมิใจนะคะที่เราได้ลงมือทำนะคะ ไม่ต้องไปจ้างใครค่ะ มันง่ายมาก ต้าก็ดูวิธีทำใน YouTube แล้วก็มาทำค่ะทุกคนค่ะ มันก็สวยอยู่นะ ดูสิ อะทำให้มันเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันว่าขั้นตอนสุดท้ายสำเร็จเสร็จสรรพแล้วจะออกมาสวยหรือเปล่า
เรียบร้อยค่ะทุกคน เค้กเงินสดหรือว่าเค้กธนบัตรของเราจ้า อันนี้ทำเองนะคะ ดูสิ ก็ได้อยู่นะ ไม่ได้สวยมากแต่ว่าก็โอเคนะทุกคน สวยไหม ข้างบนยังงองแงงอยู่เดี๋ยวหาอะไรมาติด เค้กเงินสดนะคะ เค้กธนบัตร อันนี้ต้าใช้แบงค์20นะคะ ชั้นล่างใช้แบงค์20 44 ใบ ชั้นบนใช้แบงค์20 40 ใบ ตอนแรกกะไว้ว่าจะให้มันเป็นแบบเป็นชั้นๆ ชั้นนี้ใหญ่แล้วชั้นนี้เล็ก แต่ว่าพอใส่ธนบัตร เข้าไปแล้วอ่ะ เกือบเท่าๆกันเลยอ่ะ ก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้ ซื้อไอ้ตัวโฟมกลมๆอ่ะมาผิดขนาดเนาะ แต่ว่าก็โอเคนะ ถือว่าสวยนะทุกคน ผ่านไหม ให้กี่ผ่านเอ่ย